ครับผม ผู้โชคดีท่านต่อไป
รางวัล
โชคดีครับ
ครับ ครับเดี๋ยว จะมีพิธีกร
ครับผม
นะครับมากับผมก็มวยก่อนเวลา
ครับผมลูกแพรไหมไทย
ลูกแพรไหมจริงเสียงจริงเขาจะมาลูกแพรสิไปเอาหัวเขาคอ
ครับผม
นะครับนะขอบคุณหลายๆพี่น้องเลย นะ ท่านหัวหน้าพระ นะครับนะผมขออนุญาตล่าลงเวทีก่อน ว่าอยากไก่พี่น้องเวลาหันด่วนมา พี่น้องเอ๋ย
ครับ
ได้แก่
มาจากอำเภอเมืองหนองคาย
ครับผม
นะครับ ร่วมทำบุญกับกาชาดเท่าไหร่ครับวันนี้ครับ100 บาทครับอยากได้อะไรครับ อยากได้จักรยาน
อยากได้จักรยานแต่ว่า
เอาเรามาลุ้นกัน
มาลุ้นกันครับรางวัลที่ออกแจ็คพอต ได้แก่ อะไรเอ่ยอะไรพัดลมเบอร์หนึ่งครับผม
พัดลมหมายเลขหนึ่งครับ
เตรียมพัดลมขึ้นมาเลยนะครับ โอ้สีสวยน่ากินมาก
ครับเรียนเชิญท่านประชาสัมพันธ์ครับให้เกียรติมอบรางวัลกับผู้โชคดีครับเป็นพัดลมนะครับหมาย
พัดลมนะครับ นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ ครับขอบพระคุณท่านอย่างสูงครับผม
ครับยินดีด้วยนะครับผู้โชคดี
ผู้โชคดีท่านนี้จะมาจากไหนนะครับ
ครับคาดว่าน่าจะมาปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็มาร่วมทำบุญกับกาชาดจากอำเภอเมืองหนองคายร่วมทำบุญเท่าไหร่ครับ
อ๋อ 100 บาท
100 บาทอยากได้อะไรครับ ตู้เย็น
อยากได้ตู้เย็น
โอ้ยคือจะกินแข็งๆแท้
จะได้เหลือกี่หลังเนี่ยตู้เย็นเนี่ยเหลืออยู่หลังเดียวเหรอ
ไม่ขาย
ไม่ขาย
โอ้โหยืนยันหนักแน่นไม่ขายเรามาลุ้นครับว่าได้อะไร
คุณ สี่ได้ไหม ผู้โชคดีได้ตู้เย็นครับผ
โอ้โห
มเหลือหนึ่งหลังครับ
เจอเลยครับ
สุดยอดจริงๆครับผมสุดยอดจริงๆนะฮะ
งานครับ
ท่านอยากพูดเลยนะครับคนไหนครับอยากโชคดีครับแวะเข้ามาที่ลานมัจฉากาชาดครับผมซื้อบัตร20 บาทเท่านั้นครับจับเจ้าหน้าที่แล้วก็มาตักนะฮะอยากแกะเองครับ
ครับในช่วงนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์นะครับให้เกียรติมอบรางวัลกับผู้โชคดีครับ
นะครับ
ตั้งใจมาเอาตู้เย็น
ครับกราบเรียนเชิญท่านได้ให้เกียรติมอบ
นะครับ
รางวัลตู้เย็นให้กับผู้โชคดีครับเรียนเชิญคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายทุกท่านครับร่วมถ่ายภาพกับ ผู้โชคดีแล้วก็ท่าน
ขาดสายเลย
จับขึ้นมาแล้วหลอดเชิญด้านหน้าเลยครับ
เชิญด้านหน้าเลยเอ๊ะ
ผู้โชคดีเชิญด้านหน้าเลย
ก็เดี๋ยวคนนี้ต้องขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึง
สัมภาษณ์หน่อย
ครับมีคุณพี่คนหนึ่งนะครับขายขนมตัด นะครับแล้วก็มาร่วมทำบุญกับกาชาดนะครับมาทุกวันแล้วก็ได้รางวัลพิเศษเมื่อสักครู่เพิ่งเอาขนมตัดมาฝากนะครับไปไหนเราไม่รู้นะครับท่านนี้ก็เช่นกัน
ได้ทุกวันด้วยใช่ไหมครับ เช่นกันครับผม
ครับมาทุกวันเห็นขึ้นบนเวทีทุกวันมาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับมาอะไรครับ ขายโมเดลที่อยู่ทางด้านหน้า
ขายดีไหมครับแต่ละวันขายดีไหมฮะ
ขายดีนะครับไม่ได้ขายโมเดลนะครับขายดี
ขายดีนะฮะ ขายดีแล้ว
นี่ร่วมทำบุญ หลายร้อยแล้วนะครับ
หลายร้อยแล้ว
อยากได้อะไรครับ มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์อ๋อเรามาลุ้นกันครับมาลุ้นกันผู้โชคดีจะ
ที่มานี่ ครับผมที่มานี่มีความหวังนะ
ได้อะไรครับ มีความหวังครับมีความหวังครับผมมีความหวัง
มีความหวังเอามาลุ้นกันครับ
รางวัลแจ็คพอตในค่ำคืนนี้รางวัลต่อไปครับได้แก่ ไหนมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงไหนมอเตอร์ไซค์ หมวกกันน็อกครับผ
เอาแล้วครับหมวกกันน็อก
มออกแล้วหมวกกันน็อกเบอร์3นะครับ
เอาหมวกกันน็อกไปก่อนนะครับเดี๋ยวอีกสักประมาณ2
หมวกกันน็อกเบอร์3ครับผม
ทุ่มมาเอามอไซค์
ซื้อเรื่อยๆไม่จำกัดฮะซื้อเรื่อยๆนะครับมีอยู่ 7,000 หลอดนะครับวันนี้นะ
นะครับ หมวกกันน็อกนะครับครับให้เกียรติมอบรางวัลครับ หมวกกันน็อกครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม เราจะได้ขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ ขับรถ จะได้หมวกกันน็อกขับจักรยานหรือเปล่า5ครับผมยินดีด้วยครับยินดีด้วย
จักรยานหมายเลข15
หมายเลข15นะครับจักรยานฮะยังไม่มีคำว่ายนต์นะฮะ ประสบผลสำเร็จแล้วครับหัวหน้าเมื่อกี้เนี่ยมาด้วยขอบคุณโชคดีเลยนะครับแล้วก็เรียนเชิญหัวหน้าที่ได้มามอบ
ครับ เรียนเชิญ
หนูน้อยหนูน้อยหนูน้อยนะครับมากับพี่สาวจะได้อะไรจะได้อะไรนะครับ
ครับมากับใครครับเนี่ย มากับพ่อกับแม่พ่อกับแม่ส่งเข้าประกวด คอยให้กำลังใจอยู่ข้างล่าง นะครับร่วมทำบุญกับกาชาดเท่าไหร่ครับ100 บาทอยากได้อะไรครับ มอเตอร์ไซค์ เอาเรามาลุ้นกันครับ
มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าน้องหนูที่น่ารักจะได้อะไรครับรางวัลแจ็คพอตรางวัลต่อไปครับขอดูลีลาท่าเต้นหน่อยขอดูท่าเต้นหน่อย รางวัลพัดลมเบอร์26ครับผมขอแสดงความดีด้วยนะครับ
ท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัดหนองคายอีกครั้งครับให้เกียรติมอบรางวัลกับผู้โชคดีครับ
อากาศมันร้อน อากาศมันร้อนต้องเอาพัดลมไป แล้วมาให้กำลังใจถ่ายรูปให้ด้วย
นะครับ เซลฟี่ให้ลูกชายด้วยนะครับร่วมทำบุญกับกาชาดเท่าไหร่ครับ 202รางวัลครับพี่น้องครับนะอยู่ในมือผมนะครับ202รางวัลครับเรามาลุ้นกันว่านะครับสุดหล่อคนนี้จะได้อะไรครับ
อยากได้อะไรฮะอยากได้อะไร
รางวัลแรก
รางวัลแรกแจ็คพอตให้กับหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนนี้ได้แก่ ขอดูท่าเต้นก่อน จักรยานเบอร์5
จักรยานหมายเลข5ครับ
แล้วก็ประกาศเลยจักรยานหมายเลข26ครับได้2รางวัลเลยว่าเก่งมากเลยทั้ง 2คันเอาขึ้นมาทั้ง2คันแ
โอ้ หายใจหายคอไม่ทันเลยครับ
ม่มาช่วยลูกหน่อยแม่มาช่วยลูกหน่อยมาบนเวทีหน่อยแล้ว
นะครับ หมายเลข 5กับหมายเลข5กับหมายเล
หมายเลข 26แล้วก็หมายเลข5นะครับ
ข26นะครับจักรยาน2คันนะครับสำหรับผู้โชคดีท่านนี้
โอ้
นะครับ202รางวัล นะครับ
จอดรถเก๋งไว้นี่เลยแล้วก็ปั่นจักรยานกลับบ้านนะครับออกกำลังกายไปด้วย
ครับผมเรียนเชิญท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัดให้เกียรติมอบรางวัลอีกหนึ่งครั้งครับ
ครับเก่งจริงๆนะครับเก่งจริงๆผมหมดไป400แล้วผมได้แต่ น้ำยาซักผ้าอีกเรื่อยๆนะครับผม
ครับมาแบบต่อเนื่องไม่ขาดสายครับ
ครับ ช่วยกันครับกาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดครับโดยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครครับ
200มาทุกวันนี้ มาทุกวันนะครับร่วมทำบุญกับกาชาดทุกวันวันนี้ได้รางวัลพิเศษอยากได้อะไรครับ อะไรก็ได้ เอามาลุ้นกันครับ
มาลุ้นกันครับ รางวัลผู้โชคดีที่จะได้รางวัลแจ็คพอต รางวัลต่อไป ได้แก่ ลุ้นไอเราลุ้นดีกว่ากับเขาอีกรางวัลเตาย่างบาร์บีคิวโอ้โหอยู่จันทบุรีใกล้ทะเลเอาเตาย่างบาร์บีคิวนะครับไปย่างกินอร่อยๆกับครอบครัวนะครับ บนเวทียังเหลือเยอะครับพี่น้องครับรีบเร่งเร็วไวครับ
ร่วมทำบุญกับกาชาดเท่าไหร่ครับ100 บาทมาวันนี้เป็นวัน ที่ 3 วันที่ผ่านมามาทุกวันไหม
วันที่ 3
มาทุกวันครับ
ช่วยทุกวันไหมฮะช่วยทุกวันไหมครับ
สองวันนี้ได้รางวัลพิเศษไหม เพิ่งได้วันนี้เป็นวันแรกนะครับ
ถึงได้วันนี้เนาะ
100 บาทอยากได้อะไรครับ อยากได้พัดลม
อยากได้พัดลม
โอ้โห นะครับมักหน่อยสันโดษครับมักหน่อย
มักหน่อย
เอาขอให้โชคดีครับ
อากาศมันร้อนมันจะได้พัดลมมาสั่นเอ้ามาลุ้นกันครับ รางวัลแจ็คพอตรางวัลต่อไปได้แก่ ผู้โชคดีได้รถจักรยานเบอร์11ครับผมหมายเลข11นะครับ ไม่ได้พัดลมนะครับแต่ได้จักรยาน
รถจักรยานหมายเลข 11นะครับ
เบอร์11นะครับผม คันสีส้มน่ากินมากครับ
ครับผมนะครับความหวังอันน้อยนิดครับบอกว่าอยากได้พัดลมแต่ได้จักรยาน
แต่ได้ จักรยาน
กาชาดครับให้เกียรติมอบรางวัลกับผู้โชคดีครับ
ครับกราบเรียนเชิญท่านแล้วก็
ผู้โชคดีท่านนี้นะครับมาจากอำเภอเมืองหนองคาย นะครับ มาเที่ยวงานกาชาดเป็นประจำไหมครับ ตั้งแต่เปิดตั้งแต่วันแรก ยันวันก็ยังมายังเหลืออีก2 วันจะมาไหม นะครับวันนี้ร่วมทำบุญกับค่าเท่าไหร่ครับ100
100 บาท
100 บาทอยากได้อะไรครับ
ก็โชคดีได้นะ100 บาท
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ
อะไรก็ได้
ครับเรามาลุ้นกัน
อะไรก็ได้ มาลุ้นกันดีกว่านะครับผู้โชคดีได้รางวัลแจ็คพอตชิ้นต่อไปครับได้แก่
ได้แก่
รีบเข้ามาครับรีบเข้ามารีบเข้ามาครับรีบเข้ามามอเตอร์ไซค์ยังไม่ออกยังไม่ออกนะครับ20 บาทคันละ20 บาทนะครับ อาหารกินกาต้มน้ำร้อนหมายเลข1นะครับกาต้มน้ำร้อนไฟฟ้าหมายเลข1ได้ไปแล้วครับรางวัล
ครับ
แจ็คพอตออกไปเรื่อยๆฮะออกไปเรื่อยๆ
เรียนเชิญท่านผอ.สำนักพุทธครับให้เกียรติมอบรางวัลครับกับผู้โชคดีครับ ครับยินดีด้วยครับ
นะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ
ครับผู้โชคดีท่านนี้เดินทางมาจากอำเภอ อะไรเนาะอำเภอเมืองนะครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนครับสัมภาษณ์นิดหนึ่งครับขออนุญาตสัมภาษณ์ครับ
ครับผม มาจากอำเภอเมืองหนองคายวันนี้ร่วมดีครับ ครับขอบคุณท่านมากครับยินดีด้วยครับ ครับเดี๋ยวให้ทีมงานยกให้ครับ ครับผมผู้โชคดีจากอำเภอ
มานี่ลูก อยากได้อะไรลูก มาลุ้นกันครับรางวัลแจ็คพอตที่ออกบนเวทีแห่งนี้ครับได้แก่ รถจักรยาน
เนี่ยหัว
ย้ำประชาอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าของรถฮอนด้าหมายเลขทะเบียนกไก่งองู3363